ข้อ 22 ปรากฏการณ์เรือนกระจก หรือ Greenhouse Effect มีสาเหตุมาจากอะไร ข้อ 1 การทำลายโอโซนในบรรยากาศที่มากเกินไป ข้อ 2 การลดปริมาณของสาร CFC หรือคลอโรฟลูออโรคาร์บอนในบรรยากาศ ข้อ 3 การเพิ่มปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ ข้อ 4 การเพิ่มหมอกปนควัน เมื่อเชื้อเพลิงธรรมชาติถูกเผาไหม้ในขณะที่มีแสงแดดจัด กลับมาที่โจทย์ก่อนนะ โจทย์บอกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกมาจากสาเหตุอะไร พี่อยากอธิบายให้น้องเข้าใจถึงคำว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกก่อน บางทีเขาชอบมาหลอกน้องนะว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกคือการปลูกพืชในเรือนกระจกหรือเปล่า หรือการปลูกพืชวิธีการใหม่ที่ให้ผลผลิตมากกว่าเดิม อันนี้คือหลอกหมดเลยนะ คำว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนี้พี่จะให้ดูภาพนี้ คำว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ยมันเป็นแค่การอธิบายเปรียบเทียบเฉยๆ เข้าใจคำอธิบายเปรียบเทียบไหม คือไม่ใช่หมายความว่าเป็นเรือนกระจกที่สร้างขึ้นมาครอบอะไรสักอย่างจริงๆ แต่เขาอะเปรียบเสมือนโลกของเรา และข้างนอกโลกหรือบรรยากาศของโลกเนี่ยเหมือนมีอะไรมาหุ้มไว้ ซึ่งปกติในภาวะปกติเลยนะ ปกติเวลาดวงอาทิตย์เนี่ยส่องแสงหรือว่าส่งผ่านความร้อนมายังโลกเนี่ย ความร้อนมันจะมี2อย่างคือ1ดูดซับเข้าไปในโลกทำให้โลกเกิดความอบอุ่นถูกไหม และ2ความร้อนก็จะสะท้อนออกไปจากโลก เพื่อไม่ให้โลกมีความร้อนมากเกินไป แต่ว่าในปัจจุบันนี้ คนเราเนี่ยทำหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะโรงงานอุตสาหกรรม ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากมาย และไม่ว่าจะเป็นพวกการเผาไหม้จากรถยนต์หรือการเกษตรต่างๆ เผาหญ้า ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ปล่อยมีเทน ปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์ หรือปล่อยสารต่างๆมากมายถูกไหม พวกนี้แหละมันเป็นต้นเหตุของก๊าซเรือนกระจก เพราะว่าอะไรเอ่ย การที่เรามีการทำอุตสาหกรรมต่างๆมากมาย โดยเฉพาะพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับมีเทนที่ได้จากการทำอุตสาหกรรมกับการเกษตรเนี่ย เวลาเรามีมากขึ้นเรื่อยๆ ก๊าซพวกนี้พี่เคยบอกว่ามันจะเบาแล้วมันจะลอย เพราะว่าอะไร เขาเคยบอกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลอย เพราะฉะนั้นน้องต้องเคยได้ยินอยู่แล้วว่าเวลาไฟไหม้ตึกเนี่ย เคยได้ยินใช่ไหมว่าถ้าไฟไหม้ต้องคลานหรือต้องวิ่งอยู่ข้างบนนะ ต้องคลานถูกไหม เพราะว่าก๊าซพวกคาร์บอนไดออกไซด์จะลอยอยู่ข้างบน อากาศข้างล่างก็เลยยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันเบาแล้วมันลอย มันก็ลอยไปอยู่ตรงนี้น้อง มันลอยมาอยู่เหนือโลก แล้วก็พอมันปกติมันก็จะมีบางๆเพื่อให้ ความร้อนมันถูกกักอยู่ในโลกทำให้โลกอบอุ่นใช่ปะ แต่ปรากฏว่าเราปัจจุบันนี้มนุษย์เราสามารถทำอุตสาหกรรมมากมายปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยที่ไม่สนใจ ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆมีการตัดไม้ทำลายป่าสมดุลต่างๆก็เสียไปก๊าซพวกคาร์บอนไดออกไซด์ก็รวมกันเป็นก้อนก้อนก้อนเป็นชั้นๆอยู่เนี่ยบังอยู่เหนือโลก พอบังเกิดอะไรขึ้นแทนที่ความร้อนจะสามารถสะท้อนออกจากโลกได้มันก็เหมือนติดอะไรสักอย่างที่เฮ้ยความร้อนออกไม่ได้ติดชั้นบรรยากาศติดชั้นบรรยากาศสุดท้ายโลกก็เลยร้อนขึ้นเรื่อยๆหรือที่เขาเรียกว่าภาวะโลกร้อนหรือ global warming ถูกไหม อันนี้คือหลักของการเกิด global warming ที่สำคัญเลย เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์เรือนกระจกคือการสะสมของก๊าซซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นเรือนกระจกไม่ให้อากาศหรือความร้อน ถ่ายเทออกจากโลกไปสู่โลกข้างนอกนั่นเองเพราะฉะนั้น มาดูที่คำถาม เขาถามว่าสาเหตุมาจากอะไร ข้อ 1 การทำลายโอโซนในบรรยากาศที่มากเกินไป จริงๆแล้วการทำลายโอโซนในบรรยากาศหมายความว่าไง ปกติโลกของเราจะมีชั้นโอโซนอยู่รอบนอกเลยนะ เพื่อที่จะไม่ให้สารต่างๆ หรือว่ารังสีที่เป็นอันตรายอย่างเช่น UV เข้ามาในโลกมากเกินไป แต่ว่าถ้ามีการทำลายโอโซนน้องนึกภาพนี่คือโลก นี่คือชั้นบรรยากาศ สมมุติโอโซนมันอยู่เต็ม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 ตรงนี้หมดเลย มีการทำลายไปมันก็เหมือนมีรูโหว่รูโหว่รูโหว่ทำให้เหมือนแสงอาทิตย์เข้ามามากขึ้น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  เหมือนมีอำนาจทะลุทะลวงมากขึ้น เพราะว่าชั้นบรรยากาศที่อยู่รอบนอกอ่ะ พวกชั้นพวกนี้มันบางลง พอพวกนี้มาพอทำลายโอโซนปุ๊บ ถามว่ามันใช่ปรากฏการณ์เรือนกระจกไหม ไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้รังสีต่างๆเข้ามาได้มากขึ้น ทำให้เกิดโลกร้อนนั่นเอง นึกภาพนะ ปรากฏการณ์เรือนกระจกเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเกิดภาวะโลกร้อน การที่มีโอโซนถูกทำลายก็ถือว่าทำให้โลกร้อนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นสำคัญของปรากฏการณ์เรือนกระจก ทีนี้พี่อยากให้น้องดูข้อ 1 คู่กับข้อ 2 ข้อ 1 กับข้อ 2 มีความเหมือนกันที่ตรงไหน ปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ย ข้อนี้ ถ้าน้องดูความสัมพันธ์โดยที่ไม่ดูคำว่าลดนะ พี่เน้นคำว่าลด การที่ทำลายโอโซนเนี่ย เขาทำการวิจัยออกมาแล้วว่าสารที่ทำลายโอโซนมากที่สุดก็คือสารที่เรียกว่า CFC หรือคลอโรฟลูออโรคาร์บอน ตัวนี้จะทำลายโอโซนมากๆ จนทำให้โอโซนในชั้นบรรยากาศเนี่ยเบาบางลง ปัจจุบันเขาก็เลยยกเลิกการใช้สาร CFC ไปแล้ว พี่ถามว่าปกติการใช้สาร CFC ใช้ในไหน ใช้ในอุปกรณ์ทำความเย็นต่างๆ เพราะฉะนั้นข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ยมันสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ถูกปะแต่ข้อ 2 นั้นพูดว่าลดปริมาณการใช้ จริงๆแล้วลดปริมาณการใช้เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะ ดีถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ยิ่งไม่ควรตอบใหญ่เลย ที่มาดูข้อ 3 บ้าง ข้อ 3 การเพิ่มปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ ข้อนี้พี่บอกแล้วว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซหลักที่เบาและลอยอยู่เหนือบรรยากาศทำให้เกิดเป็นภาวะเรือนกระจกถูกไหมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวสำคัญมากเลยนะที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกฉะนั้นข้อนี้แหละ กาได้เลยว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยพบได้ทั้งจากการเผาไหม้ผ่านทางรถยนต์อุตสาหกรรมรวมทั้งในครัวเรือนต่างๆด้วยเกือบทุกอย่างเลยนะส่วนข้อ 4 ล่ะการเพิ่มหมอกและควันเมื่อเชื้อเพลิงธรรมชาติถูกเผาไหม้ อันเนี้ยถือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเพิ่มของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมเพราะว่า น้องเผาไหม้เชื้อเพลิงตามธรรมชาติเผาไหม้ตามรถยนต์ทำอุตสาหกรรมหรือทำการเกษตรต่างๆก็เป็นการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ถือแค่เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ตอบในเชิงภาพรวมหรือภาพกว้างของทั้งหมดก็คือข้อ 3 นั่นเองก็คือการเพิ่มของปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศสรุปนะปรากฏการณ์เรือนกระจกปัจจัยที่สำคัญหรือสาเหตุสำคัญที่สุดก็คือการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกนั่นเองซึ่งพอเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกก็ทำให้เกิดเป็นภาวะเรือนกระจกแล้วทำให้เกิด global warming หรือโลกร้อนนั่นเองนะและก๊าซที่มีบทบาทมากที่สุดก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รองลงมาก็คือมีเทนเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือต้องตอบข้อ 3 คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มขึ้นเป็นสาเหตุหลักของการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่สำคัญนั่นเองนะ